หนูจะมาตั้งกลุ่มทะลุวังทะลุวังก็มาเจอตีนกูนี่แหละก่อนจะเข้าทะลุวังอ่ะมึงไม่ต้องเชื่อกูหรอก กูว่ามึงไม่ได้อยู่ประเทศไทยกันแล้วกัน มึงหาเลือกประเทศเอาเหอะ หนูเลือกเอาเหอะคือถ้าออกจากคุกมาเนี่ยหนูก็ไม่ได้อยู่ประเทศไทยอ่ะ หนูตั้งหลักก็แล้วกันมึงจะไปเรียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรืออีนี่หรืออะไรนะ ผมไม่ใช่โหนลักยิ้มอ่ะ แต่ทายอนาคตหนูนะ กูว่ามึงไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้วกัน ถ้าเจอผมแล้วมึงไม่ได้มีสิทธิ์เอาดิ้วมาตีแล้วแค่เงื้อมึงก็ล่วงแล้ว ไม่ได้ลูกหนูจะไปก้าวร้าวอย่างนั้นไม่ได้นะครับมาเหยียบย่ำน้ำใจของคนที่เคารพศรัทธาในพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้ลูก ส่วนหนูจะเรียกร้องประเด็นอะไรหนูก็ว่าหนูไปตั้งกลุ่มของหนูไป ผมเองไม่สนับสนุนนะครับที่จะให้เด็กไป มีเรื่องทะเลาะกันอะไรกันนะนะ คือไอ้ กลุ่ม เด็กช่างกลสปปสจะไปทำร้ายร่างกายไอ้ไอ้หนูตันเนี่ยผมก็ ส่วนตัวไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่สนับสนุนให้หนูไปใช้ความรุนแรงอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นฝ่ายผิดกฎหมายไปซะเองนะฮะมาเนี่ย แต่บางทีมันก็ ไปอดกั้นอารมณ์ไม่อยู่ไง เวลาคนมาโดนด่าพ่อด่าแม่เนี่ย และหนูไปก้าวล่วงขบวนของ สมเด็จพระเทพเนี่ย เป็นศูนย์ดวงใจคนไทยทั้งชาติเลยนะลูก